สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟ้าค่ะ
อาร์ตครับ แล้วก็
วันนี้แล้วก็จะมาตอบคำถาม Q แอนด์เอ
อืม ใช่
ใช่แล้ว ซึ่งเราก็ให้น้องๆส่งคำถามมาแล้วใน
ใช่
คลิป Q แอนด์ เอ ที่ให้ยิงคำถามในคลิปที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
วันนี้แล้วก็รวบรวมคำถามมาเรียบร้อยจะมาตอบคำถามกัน
อืม
รวบรวมในแผ่นนี้แล้ว
ใช่ อือ
คำถามแรกเลยนะ เริ่มมาเลย
อะไรอะ
พี่สองคนเป็นอะไรกันคะ
โอ้โฮ อันนี้บอกเลยว่าเป็นแฟนกันนะ
เออ เห็น
เออ
ถามกันมาหลายคนมาก
ถามกันมาเยอะมาก
ไม่ใช่พี่น้อง
ใช่
ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นก็
ใช่
นั่นแหละ
นั่นแหละ
แฟนกันค่ะ
เออ
ต่อมา พวกพี่มาเจอกันได้ยังไง แล้วใครจีบใครก่อน
อืม
ใครชอบใครก่อนอะไรประมาณเนี้ย
อืม คือจริง ๆ เราอยู่โรงเรียนเดียวกันตั้งแต่ตอนประมาณ
ปสี่
ปสี่ ใช่แต่ไม่เคยคุยกันเลย
อืม ก็เคยเจอหน้าเจอตาตั้งแต่ปสี่แล้วแหละ
ใช่
จนจนมาถึงมสี่เทอมสองป่ะ
อืมนั่นแหละ
อาร์ตก็แบบมาทักมาคุยอะไรเงี้ย
ใช่ ก็คือเราเป็นคนจีบฟ้าก่อน
เออ เออนั่นแหละอาร์ตเนียนมาก
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
อืม <laughs> ต่อมาพี่อยู่บ้านเดียวกันเหรอคะอืม่
ใช
ไม่ใช่เลย
เออ แค่มาถ่ายคลิปบ้านฟ้า
เออ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคิดว่าเราสองคนอยู่ด้วยกันเราก็อยู่กับครอบครัวเราอาร์ตก็อยู่กับครอบครัวของอาร์ต
ใช่ อืม อืม
ต่อมาพี่ทั้งสองคนอายุเท่าไหร่คะ
อายุ สิบแปด ปีทั้งคู่
สิบแปดปีบริบูรณ์ ต่อมาพี่อยู่จังหวัดอะไรก็
กรุงเทพ
กรุงเทพกรุงเทพทั้งคู่เลยนะ
ใช่
ต่อมาพี่ชอบกินอะไรมากที่สุดคะก็
อืม
ชอบกินอาหารญี่ปุ่น
อืม อาหารญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> ตามอีกแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
<laughs> ต่อมาชื่อจริงของพี่อาร์และพี่ฟ้าชื่อว่าอะไร
อืม
ก็เขาชื่อ
อืม
ภาวินี
ใช่ เราชื่อภัคพล นั่นแหละ
แค่นี้แหละ
อืม
ต่อมาทำไมพี่ฟ้าถึงจำวันเกิดพี่อาร์ตไม่ได้
โอ้โฮ อันนี้ตอบเองเลย ตอบเอง
<laughs> ก็ปกติเป็นคนลืมพวกแบบเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้อยู่แล้วอะ
อืม ขี้ลืม
จะลืมลืมง่าย
ขี้ลืม
ของอาร์ตก็เลยอาจจะลืมนิดหน่อยเนาะ
อืม เลยไปวันหนึ่ง
พลาดนิดนึงวันเดียวไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ต่อมาพี่ทั้งสองคนกรุ๊ปเลือดอะไร
กรุ๊ปโอทั้งคู่เลย
โอ โอทั้งคู่
โอ โอ
อ่าพี่สองคนบ้านอยู่ใกล้กันเหรอ
ใช่ ก็ก็ใกล้กัน
ใกล้กันนะ นั่งรถเมล์ประมาณไม่กี่ป้ายอ่ะสิบนาทีก็ถึงกันแล้วแหละ
อืม ใช่
ต่อมาพี่รู้จักสกุชชี่ไหมถ้ารู้จักรีวิวให้ดูหน่อยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่รู้จัก
เออก็เขาก็พอรู้จักเคยได้ยินชื่อนะแต่ไม่รู้หน้าตามันเป็นอะไรยังไงเนาะยังไม่แน่ใจถ้าเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาแล้วกันว่าถ้ามันน่าสนใจน่าจะน่ารีวิวอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็
อืม ใช่ ใช่เราจะทำ
จะรีวิวมาให้น้องๆดูต่อมาพี่สองคนเจอกันครั้งแรกที่ไหน
อืม เจอครั้งแรก
ก็
ก็ที่โรงเรียนน่ะแหละ
ที่โรงเรียนตอนปสี่เนาะ
ใช่ พี่อาร์ต พี่ฟ้าหนักเท่าไร
พี่ฟ้าหนักเท่าไหร่ <laughs> ทำไมถามอย่างนี้อ่ะ
เอา เอาเลขตัวหน้าไปก่อนแล้วกัน
เออ
เลขตัวหน้าเลขหก
อาร์ตเลขแปด
แปด ไม่แย่
<laughs>
เออเลข
จริงๆอาร์ตหกห้าหกห้า
เหรอ
<laughs> เขาก็
อืม
เออห้าสิบนิด
ไม่ เลข หกไม่ใช่เหรอขึ้นมา
นิดหน่อย
หก แล้วไม่ใช่เหรอ
ล้ามั่ว
<chuckles>
ห้าสิบนิดๆนะนิดเดียวจริงๆต่อมา
อืม
พี่ชอบกินขนมอะไร
ขนมเหรอ
ขนมก็
ไอติมแล้วกัน
อืมชอบไอติมเหมือนกันอะ
เอออร่อย ตาม
ไม่ได้ตามเออ
ฟ้ากินได้ทุกอย่าง
ประมาณนั้นแหละ ต่อมาอ่าพี่ชอบวิดีโอของตัวเองอันไหนมากที่สุด คลิปที่เราทำกันมาเหรอ
ไหน
ก็อันนี้ป่ะฉุบตีหัว
ใช่นั่นแหละ ทำไมต้องชอบเหมือนกันอีกแล้ว
เล่นแล้วมันมาก ไม่รู้เหมือนกันใจตรงกัน
เออแต่มันจริงนะแบบลองเล่นดูได้มันมันมาก
<laughs> มันตื่นเต้นและลุ้นมากๆลองลองลองเล่นดู
ครับ
ลองไปเล่นกับเพื่อนๆก็ได้ สนุกจริงๆพี่สองคนชอบสีอะไร
อืม ชอบสีขาว
ส่วนเขาก็ชอบทุกสีแหละได้หมดอ่ะ
อืม
อืมไม่มีอะไรตายตัว ต่อมา พี่อยากมีบ้านแบบไหน
บ้านไหน
ขอพื้นที่เยอะๆ พื้นที่วิ่งเยอะๆให้หมา
ใช่เอามีสระสระมีสระว่ายน้ำด้วย
เออ มีสระว่ายน้ำมีพื้นที่เยอะๆ บ้านแบบบ้านแบบไหนก็ได้เนาะ ขอ modern modern แล้วกันประมาณนั้นแหละ
อืม
ต่อมา พี่สองคนเรียนที่ไหนคะมอะไรคณะอะไร
อ่าเราเรียนที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเรียนเกี่ยวกับเชฟใช่เรียกง่ายๆก็แบบเชฟเกี่ยวกับการทำอาหาร
ส่วนเขาก็เรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียนคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ ต่อมา พี่สองคนเรียนเก่งไหม หรือเกรดเท่าไหร่
อือหือ
<laughs> เขาได้แหละเขาได้ทั้งคู่อะ
ก็ไม่เก่งนะได้ ก็เรียกว่าอืม
ถ้าเอาเอาเอาไปเกรดเฉลี่ยหกเทอมก็ตอนมปลายอาร์ตได้เท่าไหร่
ใช่ เออได้สามจุดห้า
เออส่วนเขาก็ได้ประมาณสามจุดเจ็ดสี่
อืม
ต่อมา พี่อยู่โรงเรียนเดียวกันเหรอคะ ใช่
ใช่ตอนมปลายนะ
มมตั้งแต่ปสี่ก็อยู่โรงเรียนเดียวกัน
เออเออตั้งแต่ใช่ใช่
ตั้งแต่ปสี่ถึงมหกนั่นแหละก็อยู่โรงเรียนเดียวกัน ต่อมาชอบตัวการ์ตูนอะไร
ดูก็ดูเยอะอะ
แล้วชอบอะไรมากสุดอะ
ชอบโคนันโคนัน
โคนันเนาะ
เออ
ชอบ
ตำนานดี
ไม่ไม่รู้ดิแต่ถ้าแบบดูแล้วมันยังจำได้ยังตาตึงก็ Kim Possible น้องๆจะรู้จักไหมเนี่ยการ์ตูนมันเก่านะของวอลต์ดิสนีย์อ่ะเคยฉายมาช่วงหนึ่ง <laughs> มาต่อมา
ดักแก่ดักแก่ อืม
ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อ channel ว่า PxP
PxP มาจากชื่อจริงของเราสองคนก็คือพระคพลกับภาวินีมันนำหน้าด้วยตัว
ใช่
P ด้วยกันทั้งคู่
ก็เลยจับมา PxP เลย
ใช่ ใช่ไม่ใช่ P คูณ P นะ
อืม น้องๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเนาะคิดว่า P คูณ P
P กากบาท P
เออ อะไรประมาณนี้ <laughs> ต่อมา
อืม
อ่ะให้ให้ให้อ่านคำถามนี้อ่ะ
ทำไมพี่อาร์ตหล่ออะ
เขิน
เขินก็ไม่หล่อนะแต่ถ้าชมหล่อก็ขอบคุณมาก
<laughs> ไม่รอหรอกไม่รอหรอก <laughs> ต่อมา
เขินเลยโดนชม
ใครคิดจะทำ YouTube ขึ้นมา <laughs> ว่างไง
เออ
<laughs> อยู่อยู่ดีๆ ไม่ชอบชอบทำชอบสร้างปัญหาสร้างเรื่องให้ทำ
ตอนแรกก็ว่างแต่ตอนนี้ไม่ค่อยว่างแล้วนะ
อืมต้องถ้าถ้าคลิปลงช้าหน่อยก็
เพราะ ใช่
เพราะว่าช่วงนี้อาร์ตติดเรียนแล้ว
เพราะว่า อืมแย่มาก
อืม อืมส่วนเขาก็ยังว่างปิดเทอมอยู่บ้านเหมือนเดิม ต่อมา ใครเป็นคนคิดชื่อเกมต่างๆ
ช่วยกันนะ
ช่วยกันแหละ ผัดกันคิดใครความคิดคนไหนเจ๋งๆก็เอาของคนนั้นแหละอืม
ใช่ช่วยกันคิด ใช่ก็เอาของคนนั้นแหละ
ต่อมา พี่ฟ้าคะ พี่อาร์ตหล่อเปล่า อีกแล้วอะ
ไม่เห็นต้องไม่เห็นต้องถามเลยรู้อยู่แล้ว
ไม่หล่อ ไม่หล่อ ต่อมา
อืม
พี่มีทีมงานช่วยตัดต่อคลิปปะคะ
ไม่มี
ไม่มี ก็ตัดต่อกันเองช่วยๆกัน
เออ ก็ช่วยๆกัน
อืมเขาก็ตัดต่อนิดหน่อยเขาก็เขาก็ตัดต่อส่วนอาร์ตจะเป็นแนวแบบ
อืม ทำซับทำซับ
ใส่ใส่ซับทำซับอะไรอย่างงี้เนาะหรือหาข้อมูลให้อะไรอย่างงี้
อืม
ต่อมาอยากให้คนติดตามถึงเท่าไหร่
เอา เอา หนึ่งล้าน
ขอหนึ่งล้าน <laughs> ได้ได้หนึ่งล้านหนึ่งล้านแค่
<chuckles> นี่คือสูงสุดนะ หนึ่งล้าน
เออขอหนึ่งล้านพอสองสามล้านก็ไว้เป็นเรื่องของอนาคต
อืม
ตอนนี้ขอหนึ่งล้าน <laughs> ช่วยช่วยพวกพี่กันหน่อยนะ
ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่น ใช่ ช่วย ๆ กันแชร์ด้วย
<laughs> ต่อมาเมื่อไหร่พี่จะหนึ่งแสน subscribe
โอ้โฮ
อีกยาวไกล
ก็ต้องช่วย ๆ กันนะ <chuckles>
<laughs> เหมือนเดิม ต่อมา พี่สองคนเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรเหรอคะ มีหมากี่ตัว ก็หมาที่น้องๆเห็นกันก็จะเป็นหมาของเขานะเออเลี้ยงไว้สองตัว
ใช่ ใช่
ตัวหนึ่งจะเป็น อ่าไซบีเรียนฮัสกี้
อืม
เออ ตอนนี้ก็สามขวบแล้วแหละ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นลาบราดอร์ตัวผู้
มีชื่อด้วย
ชื่อเปา
เออ
อืม ตอนนี้ก็ ขวบกว่าๆอืมไอเปาขวบกว่าๆยูกิตัวส่วนยูกิเนี่ยไซบีเรียนเนี่ยเป็นตัวเมีย
ใช่ อืม
ต่อมา พี่แต่งงานกันหรือยัง
ไม่ใช่อะ ยังเลย <chuckles>
ยังเรียนกันอยู่นะ อย่าเพิ่งรีบ <laughs> เพิ่งยี่สิบแปดกันเองยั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 งยาวไกลมากต่อมาทำไมหน้าคล้ายๆกันนึกว่าพี่น้องฮ่าฮ่าฮ่า
อีกยาวไกล ใช่ ไม่ไม่รู้อะ
เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนเข้าใจผิดแล้ว
อืม
<laughs> ต่อมา
เออ
ทำไมถึงสร้าง channel นี้ขึ้นมา ก็
อืม ก็ตอนนั้นปิดเทอม
ตอนตอนช่วงช่วงนี้ที่ทำเนี่ย ปิดเทอมอยู่ปิดเทอมกำลังขึ้นมปลายไอ้ยกำลังขึ้นมหาลัยเออ
อืม ขึ้นมปลาย
แล้วมันปิดเทอมนานนะตั้งกี่เดือนเนี่ย
อืม
หกเจ็ดเดือนมะ
ใช่
เออ ก็เลยทำกันจริงๆอ่ะก็อยากทำคลิปมาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ช่วงมหกแล้ว
อืม
แต่ก็ติดสอบติดเรียนติดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ยังไม่ว่าง ก็เลยตอนนี้ว่างเลยทำ
อืม ยังไม่ว่า อืม ส่วนแบบทำไมถึงอยากทำแรงบันดาลใจหรือก็จาก
อืม จาก แชนเนล
channel
Boyfriend vs Girlfriend
อืม Boyfriend vs Girlfriend กับเชฐาน
ใช่
เดี๋ยวรูปขึ้นให้ดู
สนุกมากไปดูได้นะ
อืมลองดูลองดูต่อมา
<chuckles>
คลิปแรกใน channel พวกพี่ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่ามาม่าห้ากระป๋องห้านาทีมาม่าห้าห้า
เออ ในห้านาที
นั่นแหละ <chuckles>
ไม่เออเนี่ยมาม่าห้ากระป๋องในห้านาที
อืม
ก็กินมาม่าเรื่อยเปื่อย คลิปอาจจะดูไม่มีอะไรมากแล้วพวกพี่ก็ยังมือใหม่ตอนนั้น
ใช่ <chuckles> ตอนนี้ก็ยังมือใหม่อยู่
ทำคลิปแรกเลย ตอนนี้ก็ยังไม่อะไรหรอกอะไรหรอก ต่อมาทำ channel มากี่เดือนแล้วคะสองเดือนกว่าๆเนาะ
ทำมาสองเดือน ใช่ สองเดือนกว่า
ถึงถึงสามยัง
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงแหละ อืม ประมาณสองเดือนต่อมา
อืม อืม
วันครบรอบที่พี่คบกันคือวันอะไร วันที่เท่าไหร่
ให้ฟ้าตอบดีกว่า เดี๋ยวก็ลืมอีก
<laughs> จำได้ วันที่ สิบห้ากุมภาสองห้าห้าเจ็ด
ใช่เหรอ?
อ่า ใช่อย่ามามั่วเลย
แอบท่องมา
ไม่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 
ท่องมา
<laughs> ต่อมา เออ พวกพี่ไม่กลัวเพื่อนล้อเหรอคะ เวลาทำคลิป เพราะอะไร
ไม่กลัว เพราะเพื่อนยังไม่เห็น <chuckles>
ไม่กลัวหรอกใช่ <laughs> ที่ไม่กลัวเพราะว่าเพื่อนยังไม่เห็นเพื่อนยังไม่รู้
เพื่อนยังไม่รู้กันเลย
ไม่รู้กัน
อืม
<laughs> ต่อมา อุ้ยคือขอบต้องขอบคุณน้องคนนี้มาก น้องเขาถามว่า ทำไมพี่ฟ้าน่ารักจัง
เป็นคำถาม เป็นคำถาม เป็นคำถาม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นคำถาม
<laughs> ต่อมา เออ อยากให้ พี่ฟ้าดึงแก้มพี่อาร์ต ไม่เอาอ่ะอยากแย้ง
ไม่ให้ดึง เฮ้ย อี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 นะครับเปลี่ยนเป็นดึงคืนแล้วกัน
<laughs> ไม่ แอะอ่ะขอเช็ดเช็ด <laughs> อ่านน่ามันมากต่อมาทำไมพี่ชอบเล่นเกมกันคะ
ก็มันสนุกดีอะ
ใช่มันตื่นมันสนุกอะ พวกพี่สองคนก็ในแนวเนี้ยอยู่แล้วชอบเล่นชอบแหย่ชอบอะไรกัน
อืม ใช่แนวเนี้ย
เฮฮา เอ้ยอย่าต่อมาใครขี้งอนกว่ากัน
อุ๊ย ฟ้า
อาร์ต
ฟ้า
จริงๆก็เขาก็ยอมรับแหละว่าเป็นคนขี้งอนแต่ตอนแรกเขางอนแค่เขาขี้งอนแค่คนเดียวนะสักพักอาร์ตตามติดนิสัยมาด้วย
ใช่ ใช่จะได้แฟร์ๆกันจะได้เท่าเทียมกัน
<laughs> แล้ว ขี้งอนกันทั้งคู่แหละต่อมา
ต่อมา
ทำไมพี่ทั้งสองคนถึงได้ชื่อว่าฟ้ากับอาร์ตมีที่มาไหมคะ
อันนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอ
อืม
พ่อแม่ไม่เคยเล่าไม่มีเลยเหรอ
ไม่แค่แค่ให้ตั้งแค่มันคลองชื่อพี่พี่พี่ชื่อออฟ
อ๋อส่วนเขาก็ชื่อฟ้าใช่ไหมชื่อเล่นก็มีพี่สาวชื่อดาว
อืม
ฟ้ากับดาวชื่อนี้พี่สาวคนตั้งให้พอดีจริงๆตอนแรกพ่อแม่เดี๋ยวตั้งชื่อให้เป็นน้องโรส
โรสโรส
<laughs> ดีแล้วที่ไม่ได้ชื่อนั้นไม่ไหวอ่ะหวานเกินเอามาพวกพี่เกิดวันที่เท่าไหร่
ของเราก็สิบเจ็ดธันวาอยู่แล้วตามในในคิวคำถามวัดใจอืม
ที่ผ่านมาก็บอกไปแล้วเกิดของอาร์ตส่วน
ที่ฟ้าตอบผิด
จ้ะ <laughs> เออส่วนของเขาก็วันที่แปดเมษา เอามาถ้าพี่ได้เงินสามสิบล้านพี่จะเอาไปทำอะไรครับ
ประกวดนางงามปะเนี่ย
<laughs> คำถามนางงามมากใครตอบก่อน
เป็นเอาก่อน
เขาก็เอาไปเที่ยวรอบโลกเที่ยวต่างประเทศอยากเที่ยวมากอ่ะเป็นความใฝ่ฝันที่อยากได้เที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยเองอะ
อืม แล้วก็เอาเอาไปบริจาคก่อน
บริจาค
ใช่ บริจาคก่อนแล้ว
สร้างภาพสร้างภาพ
บริจาคก่อนไงแล้วที่เหลือก็ไปไปใช้จ่าย
เหรอบริจาคเท่าไหร่
สิบล้านสิบล้าน
โอ้โหมาก
จริง
อ่านะอย่างแรกที่อาจจะทำนะคืออะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
ซื้อเกมซื้อคอมซื้อสารพัดเกมซื้อซื้อซื้อทุกอย่างไม่พูดความจริง
มั่วจะมากะ จะมากล่าวหา กล่าว ผิด
พี่ทั้งสองคนดีใจไหมที่ได้หนึ่งหมื่น subscribe
ดีใจ
ดีใจสุดๆเลย
ใช่
ยินดีกับตัวเอง <laughs> ต้องในที่นี้ก็ต้องขอบขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่
ใช่ ใช่ ของทุกคนด้วย
คอยติดตามพวกเราเนาะ
ใช่
อืมตอนแรกก็ยอมรับไม่ได้แบบว่าทำมาแรกๆอ่ะ
เออ ท้อมาก
ใช่แบบไม่ค่อยแบบ
เหนื่อย
ได้แค่กี่ subscribe เองมาทำมาสามอาทิตย์อะไม่ถึงยี่สิบคนแหละมั้ง
เหรอ
อืมทำมาตั้งนานนะกว่าจะได้แล้วแบบคลิปแต่ละคลิปก็ดูแค่แบบสามสิบสี่สิบคนอย่างเงี้ย
อืมน้อยมากมัน
ตอนแรกก็บอกว่า ท้อ
ล้างล้าง
เออเริ่มแบบโอ๊ยทำไงดีวะเนี่ยทำแล้วไม่มีคนดูเลยตอนนี้ก็ได้ถึงขนาดนี้ก็ดีใจแล้วดีใจมากๆต่อมา
ใช่ ใช่ อืม
ทำไมพี่ถึงคบกันคะ เพราะอะไรอะ
จะตอบยังไงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อะ
เออ
คุยแล้วถูกคอมั้งหรือเปล่า
ประมาณนั้นมั้ง
เราเป็นแนวเดียวกันอะประเภทเดียวกันนั่นแหละนิสัยคล้ายๆกัน
อืม อืม
ชอบอะไรคล้ายๆกันก็เลยนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
ก็เลยง่ายขึ้นอะไร
เออ
ต่อมา ทำไมน้องเขาใจร้ายจังอะ
พี่สองคนเกิดมาทำไม
ใจร้ายอะไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดมาทำไม
คือด่าหรือถามเนี่ย
<laughs> เออใจร้ายใจร้ายไม่ทำต่อมาพี่เคยโกรธกันแบบมากที่สุดเนี่ยเรื่องอะไร จำไม่ได้มั้ง
เรื่อง
แรงสุด
ก็ เรื่อง จำไม่ได้เรื่องอะไรแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกแต่ก็ทำให้มันใหญ่กันไปเอง
อืมนั่นแหละ
อืม
ต่อมาพี่สองคนเคยทะเลาะกันไหมคะก็แน่นอน
เคย เคย
ทุกคนคบกันหรือไม่ต้องคบกันก็ได้เป็นเพื่อนเป็นแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นพ่อแม่เป็นญาติเป็นอะไร
ใช่ ก็ต้องเคยทะเลาะกัน
อืมเป็นเรื่องธรรมดาต่อมาพวกพี่ชอบกินอะไรและไม่ชอบกินอะไร ก็ถ้าชอบกินก็นั่นแหละอาหารญี่ปุ่นทั้งคู่แต่ไม่ชอบก็
อืมอาหารญี่ปุ่น
ไม่ชอบกระเทียม
อืม
ถ้าแบบกระเทียมเจียวอะไรอย่างเงี้ยก็พอกินได้แต่ถ้าแบบว่ากระเทียมดิบๆกระเทียมแบบกระเทียมอ่ะมันไม่เม็ดใหญ่ๆอ่ะไม่ชอบ
อืมเป็นเม็ดๆอะ เราก็ก็กระเทียมด้วยอะแล้วก็
กินอย่างว่า
มะเขือเทศถ้าถ้าเยอะไปก็ไม่ไหว
จ้ะต่อมาพี่ทำยังไงให้คนติดตามเยอะคะ
นี่ก็ไม่ได้เยอะนะ
อืมแต่หมื่นหนึ่งก็โอเคแหละ
ก็ ก็ก็ตั้งใจทำ
อืม
ใช่
ส่วนแบบเราก็ถ้าตัวเองทำคลิปแล้วมันสนุกตัวเองสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าคนอื่นก็จะสนุกตามไปด้วยเนาะเพราะเราทำก็
อืม
สนุกกันทั้งคู่อ่ะไม่ได้รู้สึกอัดอึดอัดอะไรอย่างอะไรอย่างนั้น
ใช่ ปกติก็เล่นกันอย่างเงี้ยแหละ
อืมต่อมา
อืม
พี่สองคนจะแต่งงานกันไหมคะ ในอนาคตนะแล้วเขาวงเล็บมา แต่งแหละถ้าอยู่ด้วยกันน่ะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าก็นั่นแหละ
อืม อืม ก็รอดูต่อไป
ใช่น้องๆก็คอยติดตามว่าพี่สองคนจะได้แต่งงานกันหรือเปล่านะแล้วไม่แน่พี่อาจจะทำคลิปประมาณสิบปียี่สิบปีแล้วก็ได้
ใช่ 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 อาจจะพาลูกมาถ่ายก็ได้
อย่ารุ่นลูกรุ่นหลาน เออ
<chuckles>
<laughs> ต่อมา
อืม
พี่ใช้อะไรถ่ายคลิปเหรอคะ
ใช้
ใช้กล้อง
กล้อง
mirrorless เป็นยี่ห้อ
Canon
จี เจ็ดเอ็กซ์
ใช่ Canon จี เจ็ด เอ็กซ์
อืมลองลอง
แจ่มอย่างงี้เลย
สุดยอดคำชัดน้องๆลองไปดูรีวิวของคนอื่นก็ได้ที่เขาแบบรีวิวชัดเจนอะไรอย่างงี้เนาะลองเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นอะไรเงี้ยก็ดีนะต่อมา
<chuckles> ใช่ อืม
คบกันตั้งแต่มอะไรหรือปีไหนคะ
มสี่เทอมสอง
อืมตอนนั้นแหละมสี่ทับสองต่อมาเมื่อวิดีโอที่แล้วพอพี่ฟ้าจำวันเกิดพี่อาร์ตไม่ได้พอจบวิดีโอแล้วเนี่ย พี่อาร์ตมีอาการยังไงบ้าง
อืม
<laughs> อาร์ตคุณหนักมาก
มั่วมั่วมั่ว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกแล้วก็เล่นขำๆถามตอบอะไรตลกๆเนี่ยแหละ
คือ ใช่เรื่องขี้ลืมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะ
อืมทำไมคิดแล้วเหรอ
ชินชินเอื้อมเอื้อม
<laughs> โอ้ยไม่เอาดี
เออ
<laughs> ต่อมาพี่กำลังคิดอะไรอยู่
อืม
กำลังคิดว่าร้อนมาก
เออ
อากาศร้อนมากเลยเห็นอย่างเงี้ย ร้อนสุด
วันนี้เปลี่ยน location
เออวันนี้เรามาเปลี่ยน location เนอะ
<chuckles>
<laughs> ต่อมาพี่ชอบไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
อืม ชอบ
ก็
เจอ
ชอบที่ห้าง
ที่ที่มีแอร์
เออที่มันอากาศเย็นๆอะ ต่างประเทศก็ได้นะแต่ยังไม่เคยไปไง
อืม
เพราะที่มันมีแอร์ อากาศเย็นๆอะพอแล้วต่อมาพี่คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกไหม
อืม ก็นิดนึงมั้ง
นิดนึง
อืม
อืมเพราะว่าเขาก็ก็จะเป็นคนตลกนะต่อมาเหตุการณ์อะไรที่พวกพี่ประทับใจกันมากที่สุด ยกมาคนละเรื่อง
เอ่อ
พี่ดอกเปา
เรื่องเรื่องที่ฟ้าทำตอนนั้นมันครบรอบกี่ปีไม่รู้อะ
แหมพี่ยังไม่ได้เหรอ
จะไปจำได้ได้ไง
นี่ก็สองปีเองครบรอบเนี่ย
เออนั่นแหละ
อ่ะอ่ะ
ก็ฟ้าทำไข่ม้วนมาให้แต่ใส่วาซาบิมาด้วยเอามาแกล้ง
<laughs> ชอบแกล้งชอบแกล้ง ก็ <laughs> แบบว่าอุตส่าห์ทำนะก็ละเมียดละไมแบบยัดวาซาบิบีบวาซาบิ
มั่วมั่วเละมาเละๆอะ
เข้าไปเข้าไปก็มันกว่าจะมาถึงอาร์ตถึงมืออาร์ตแล้วก็แบบ กระแทกอะไรมาบ้างแต่ละเมียดละไมมากนะแบบจะแอบวาซาบิเข้าในไข่ม้วนเนี่ย
อืม
ต่อของเขาก็ ประทับใจเรื่องเนี่ยสดๆร้อนๆเลย ก็เขาจะไป เหมือนไปคอนเสิร์ตไปงานหานักร้องไอดอลญี่ปุ่นนั่นแหละ อืม แล้วพอดีเขามีบัตรแค่คนเดียวอาร์ตไม่มีบัตรแต่เขาไม่มีเพื่อนไปไม่มีใครไปด้วยอะไรเงี้ยอืมก็เลยลากอาร์ตมาด้วยแล้วอาร์ตก็ยอม
อืม อืม ใช่ไปนั่งรอ
รอนานไหม
นานมาก
กี่ชั่วโมง
ประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้
เออ อาร์ตก็รอนั่งงานสองสามชั่วโมงแล้วรอทำอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่เขาก็เฮฮาอยู่คนเดียว <laughs> อยู่ในโลกของเขา ต่อมาพี่เป็นอะไรทำไมชอบแกล้งกัน ไม่รู้เป็น
ไม่รู้ ก็เล่นกันตลก ๆ อะ
เออเป็นนิสัยของเราสองคนแล้วชินแล้วสนุกดี
ใช่
ต่อมาคิดว่าตัวเองเหมือนคู่ไหนในฮอร์โมน
โอ้โฮ มีแต่คนบอกพละส้ม
เออ น้องคนที่ถามมาก็บอกว่าเราเหมือนพลาส้มๆเนาะ
ๆ แต่นี่ไม่ได้ดูฮอร์โมนนะ
<laughs> อันนี้อันนี้ดูทุกตอน คิดคิดว่าเหมือนก้อยกับดาวนะ เป็นคู่คู่เลสเบี้ยนใช่ไหมนี่ก็เป็นดาวนี่เป็นก้อย <laughs> อะไรอันเป็นผู้หญิง
กลับแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นต่อมาชีวิตประจำวันพี่สองคนทำอะไรบ้างแต่ช่วงนี้อาร์ตก็
อืม ก็เรียนเรียนแล้วกลับบ้าน
ทำแหละ ส่วนเขาก็อยู่บ้านดูซีรีส์
กินนอนเล่น กินนอนเล่น กินนอนเล่น
อืมช่วงนี้ยังไม่เปิดเทอมของเขา
อ้วนขึ้นกี่โลแล้ว
ไม่ยังไม่เพิ่ม
เหล่
อืมอาจจะมีแบบไขมันส่วนเกินที่ไขมัน
อืม
ต่อมา ถ้าวันหนึ่งยอด subscribe พี่ตกลง พี่จะทำยังไง
ก็ ก็
ทำใจมั้ย
อืม ทำเหมือนเดิมอะ ก็ทำคลิปต่อไป
เออ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละ สักวันเผื่อเขาจะเปลี่ยนใจมา
ใช่ อืม
กลับมา follow เราเนาะ
อือ
เออ แต่เราก็คงไปบังคับให้เขาแบบ
ชอบไม่ได้
ชอบเราอะไรไม่ได้ ต่อมาคำถามสุดท้าย
อืม
พี่สองคนอยากมีลูกไหม
อยาก อยากสร้างทีมฟุตบอล
นะ
ใช่ เอาลูกสิบเอ็ด
เออถ้าพูดอนาคตนะแบบเอาจริงๆนะอยากอยากมีลูกห้าคนห้าคน
คน โอมาก
แล้วจะคืนเพลงนี้นะชอบอ่ะ สนุกจะตาย โอ้วะ
ไม่โอ
ทำไมอ่ะสำหรับคลิปนี้
อืม ก็จบแล้ว
จบลงแล้วก็ตอบคำถามน้องๆ ไปบ้างแล้ว อาจจะไม่หมดนะ แต่ก็มีน้องส่วนมากบางหลายคนก็แบบถามซ้ำๆมาว่าพี่ก็หยิบมานั่นแหละ
อืม อืม
อืม อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ
ครับ
บ๊ายบา
บาย
ย สวัสดีค่ะ เย้